โอเค สวัสดีครับ อันนี้เป็น Zoom EP สามนะครับ กับอาจารย์บอมนะครับเอ่อ how to use TradingView on Trade เอ่อ TradingView นะครับ Redhat ผมได้มีการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเวอร์ไปไปแนะนำแนะนำให้อัปเดตทุกคนนะครับ วิธีอัปเดตก็คือกดตรงเนี้ย มันจะมีให้ขึ้น พอดีผมเป็นแอดมินเนี่ยคนไม่ขึ้น มันจะมีขึ้นเลยว่าให้อัปเดตเวอร์ชันถ้าอัปเดตเวอร์ชันไม่เป็นก็รีมูฟมันทิ้งไปเลย ลบอันเก่าทิ้งไปเลยนะครับ remove แล้วไปที่ indicator นะครับ แล้วก็ไปที่ invite แล้วก็เดี๋ยวมาคลิกตรงนี้มันก็จะมาเหมือนเดิม แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด เอ็ม ที ไฟ เอ่อ TradingView หนึ่งรอบนะครับ โอเค ตอนนี้กราฟทองมันปิดนะ มันก็เลยนิ่งกิ๊บอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถคำนวณได้ว่ารอบหน้าเนี่ย เฮ้ย เอช วัน มันน่าสนเว้ยมันแจ้ง buy เห็นจุดเข้าไหม สี่ศูนย์แปดศูนย์ อีกแล้ว เห็นจุดเข้าไหม เทพกว่าเดิมเยอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีมั่วๆนะ ผมเอา Logic SMC กับ FVG มาใส่หมดเลย เห็นไหมครับ Stop ร้อยก็เทพ จุดเข้าก็เทพ ที พี ยังเทพเลย อันนี้ถ้าใครจะ buy นะ เข้าตามมันเลย ง่ายไหม ง่ายไหม ไม่ต้องไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าวันนี้พอดี มันไม่มีvolume บอกก็เดี๋ยวต้องไปคู่อื่นนะ เดี๋ยวไป Ethereum แล้วกัน เพราะว่า dashboard ไม่ขึ้นแป๊บหนึ่งเอา paper แล้วกันโอเควิธีการเปิด dashboard ตรงนี้นะครับ ผมปิดไว้เป็นค่าโรงงานเพราะว่ามือถือมันจะบังนะ วิธีการก็กดตรงนี้นะครับ ตรงฟันเฟือง setting จะเห็นว่า Redhat Data Analysis เห็นไหมครับ ถ้าไม่ติ๊กมันไม่มานะ คือค่าโรงงานผมปิดไว้นะครับ ให้เปิดตรงนี้ มาเปิดตรงนี้ อ่า ผมปิดของผมก่อนผมผมแยก indicator ไว้ อ่า เนี่ยปกติมันจะหน้าตามจะไม่ขึ้น ไปที่ Redhat วี สิบเก้า แล้วก็กดฟันเฟืองนะครับ กดตรง Redhat Data Analysis มันก็ขึ้น โอเค ตอนนี้เคลียร์นะ ส่วน volume ตรงนี้นะครับ ใน TradingView จะต่างกับ เอ็ม ที ไฟว์ เยอะพอสมควร เพราะว่าอันนี้มันวิ่งทุก tick เลยนะครับ เพราะมันจะวิ่งสนั่นลั่นทุ่งแบบวิ่งแบบรัวๆเพราะฉะนั้นการดูเนี่ยให้ดูใน time frame เอช โฟร์ ขึ้นไปจะดีกว่า เอช วัน ก็ได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ดู time frame เล็กนะครับ เพราะว่ามันจะไวมาก โอเค เขาบอกว่าแนวรับสุดขั้วอยู่ที่สองแปดหนึ่งศูนย์มีมีบะมีรายใหญ่เข้าอยู่สองแปดหนึ่งศูนย์ตรงไหนวะสองแปดหนึ่งศูนย์ก็เข้าไปแล้วนี่อันหนึ่ง สองแปดหนึ่งศูนย์ อ่ะโอเค เห็นไหมครับ จุดเข้ามันยังเป๊ะเลยมันเหลือเหนือ Fibo เจ็ดสิบแปดเออเจ็ดสิบแปดจุดหก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเจ้าเขายังนั่นเลยแต่ เอ ไอ มันให้ sell นะ แต่ว่ามันไม่มี volume มันก็ไม่วิ่งหรอก มันก็วิ่งแค่เนี้ย อืม เห็นป่ะเจ้าเริ่มแรงแนวแนวรับอยู่ที่ ขออภัยแนวรับอยู่ที่สองแปดหนึ่งศูนย์อ่า ก็ตรงนี้แหละ แนวรับสุดขั้วสองแปดหนึ่งศูนย์แต่ไอ้ตรงเนี้ย คือเราไม่เราไม่ต้องไปตามเขาก็ได้นะ คือ คือผมให้ดูสถิติเฉยๆว่า แต่มันจะวิ่งไวมากเพราะว่ามัน มันวิ่งทุก ทุก tick อะบอกไม่ถูกมันเป็น Data Analysis แต่ถ้าเป็น เอ็ม ดี ไฟว์ นี่จะนี่จะ delay นิดนึง แต่ว่าก็ก็ใช้งานเหมือนกัน หลักการใช้งานเหมือนกัน ผมทำเป็นภาษาไทยให้แล้วนะ จะได้ไม่ต้องงงว่าได้แล้วแล้ว Data ตรงไหน เออ ส่วน วิธีการใช้งาน ผมแทบจะไม่ต้องสอนแล้วมั้ง ดูจากภาพแล้วผมต้องสอนไหมอะ ไหนตอบแชทมาหน่อยหน่อยว่าเข้าตรงไหนออกตรงไหน เอส แอล ตรงไหน แล้วเป๊ะด้วยนะ คือหลักการ SMC หมด แต่ว่ามันเทรนมันลง เอช โฟร์ เดี๋ยวมันก็ต้องลง เนี่ยเห็นว่าซ้ายมือปกติจะมีเขียวเขียวแพมๆแล้วก็ buy จ้านี่ไม่ใช่นี่ sell จ้า คือดูตรงนี้ก็ได้ว่ามันบอกว่าอะไรแล้วก็ไม่ต้องสวนมัน อืม ดูตรงนี้ก็ได้ Go Meter ก็ไม่ค่อยวิ่ง ก็ไม่มี volume ทีนี้ต้องไปดูกับทอง คือถ้ามันไม่ถึงจุด entry ก็ไม่ต้องไปเข้ามัน อันนี้ เอ็ม สิบห้า นะ ถ้าเป็น เอ็ม วัน เหรอ อันนี้ Ethereum นะครับ Ethereum กราฟมันวิ่งก็เลยต้องเอาเป็นตัวอย่าง คือเทรนมันลง เห็นปะ เห็นอะไรปะ stop loss เปลี่ยนตลอดเมื่อกี้มันจะ sell คือถ้าจะ buy อ่ะ ดูดู เอส แอล มันเดทเทพปะ อือหือ เป๊ะปังอลังการมาก อยู่ตรง trend line พอดีเลย สองแปดศูนย์หนึ่ง เอส แอล ถ้าจะ buy นะ อืม ที พี ก็เนี่ยสองแปดสองศูนย์ อืมแนวรับ สองแปดศูนย์สี่ เป็นไง เป็นไงดีขึ้นไหม นี่ เอ็ม วัน นะ อืมจะเทรด เอ็ม วัน ก็ได้ก็เอาตามเนี้ย แล้วก็กรอบสีเขียวสีแดงก็เหมือนเดิม อืมขึ้นไปตรงนี้ไม่ผ่านตรงนี้ก็ไปตรงนี้ ไม่ผ่านตรงนี้ก็เด้งลงตรงนี้ สีแดงนี่ก็เปรียบเสมือนแนวรับแนวต้านนั่นแหละครับ ก็มีแค่นั้นอ่ะ โล่งไหม ดูดูง่ายขึ้นเยอะไหม ง่ายไม่พอลื่นด้วย อืม ผมตัดอะไรออกหมดเยอะมากอะแล้วมันไม่ต้องใช้แล้วใช้แค่เนี้ย ทีนี้ อี เอ็ม เอ ตัวเนี้ยก็เป็นตัวบอกเทรนเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันราคามันอยู่ต่อกับต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ เหมือนใน เอ็ม ที ไฟว์ เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เทรนตรงนี้แจ้งว่าอะไรครับ แดง sell เพราะฉะนั้นเทรนใหญ่มันลง เดี๋ยวดูคืนนี้ Ethereum มันลง อืมก็คือไม่แนะนำให้สวน ถ้าสวนก็ต้องไว แต่มันไม่มี volume ไง มันไม่มี volume มันก็เลยวิ่งแค่เนี้ย กระดึบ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  เอ่อ แล้วก็เวลาการเทรดนะครับสำหรับ เอ็ม สิบห้า เหมือนเดิม เทรดในกรอบ Fibo ศูนย์กับร้อยเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันแตะ Fibo ศูนย์และมีกล่องแดงแบบแดงเลือดหมูบางๆเนี่ย เห็นไหมครับ คุณ buy ตรงนี้คุณก็ได้ของ เอส แอล แค่นี้เอง แล้วคุณก็มา ที พี เอาตรงนี้ Fibo ร้อยถ้าทนไหวนะ แค่นี้ก็อ้วนตาบแล้วครับ เป็นพันจุดแล้วอะ เอ็น สิบห้า พอมันถึง Fibo ร้อยคุณก็หยุดเลย คุณก็อาจจะ sell ตรงนี้ เอส แอล ตรงนี้ อืม แล้วก็ดู dashboard ประกอบไปด้วยว่าแนวรับเนี่ยเขาเขาเขาอยู่ตรงไหน player เล่นฝั่งไหนนะ เออ สุดขั้วก็คือ extreme แรงก็คือแรง ปานกลางก็คือปานกลางมีแค่เนี้ย อืม สุดขั้วก็คือสุดยอดนั่นแหละ ผมไม่รู้จะเอาเอาคำไหนแล้ว เอาสุดข้อสุดขีด สุดขั้ว เออ อืม มีคำถามไหมหรือผมอธิบายเร็วไปงง ว่าจะเข้าตรงไหนอะไรยังไง นี่ไง จุดเข้าจุดออก เอส แอล อยู่ตรงนี้ ที พี อยู่ตรงนี้ อืม อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เปลี่ยน logic ใหม่หมดเลยนะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้ว ที พี ช่องนี้จะจะสังเกตได้ว่า เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะ อืม เพราะว่าเอา logic SMC ยัดเข้าไป ทีนี้ก็ไม่ต้องถามจุดเข้าจุดออก ถ้า เอ ไอ มันแจ้งว่าอะไรก็ไปหาจุดในเนี้ย ถ้ามันแจ้ง sell ใช่ไหมครับ แล้วในแต่ใน เอช โฟร์ ในในคริปโตมันจะบ้องบ้องหน่อย ผมลองแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับระบบผม มันเป็นที่คริปโต เนี่ยปกติมันจะต้องขึ้นขึ้นจุดเข้าตรงนี้ แต่ว่า เอช วัน ไม่เป็นไร อันนี้ผมลองแล้วผมจนปัญญาจะแก้แล้ว แต่ทองไม่มีปัญหา เดี๋ยวรอดูตลาดเปิด เนี่ย มันบอกจุดเข้าใช่ไหม ถ้าจะ buy อ่ะสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดแปดหก เอส แอล ก็ตรงนี้ ที พี หนึ่งก็ตรงนี้ โคตรเป๊ะอ่ะ ที พี หนึ่งก็ก็ก็เลย Fibo มาหน่อย ก็แค่นั้นอ่ะ อืม แล้ว trend line มันตีขึ้นอันนี้ เอช วัน เออ แล้วก็มีแนวต้านบอกไปอยู่แถวแถวสองแปดศูนย์ห้าก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีคนคนคนเทรดเท่าไหร่volume มันไม่มีไง ดูตัวเลขตรงเนี้ยยี่สี่ เค ยี่แปด เค เนี่ย อืมถ้าเราไปดูใน ดี วัน ก็จะมี ตัวเลขที่น้อยลงหน่อย อืม ก็ยังไม่มี รายใหญ่ก็ยังไม่เข้า ก็ยังไม่ค่อยมีอะไร แต่ดูแล้วเทรนมันลงนะ Ethereum อ่ะ Ethereum มันลงนะ เพราะว่า ตรงเนี้ย ถ้ามันจะไม่เปลี่ยนสีหรือไม่แจ้งมัน buy จ้า หรือไม่มีสีเขียวเลยเนี่ย ให้คุณยึดถือซ้ายมือไว้เป็นหลัก เพราะว่าอันนี้มันเป็นระบบ SMC ที่ผม warp เข้าไปใส่ให้แล้วนะครับ จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ logic เปลี่ยนทั้งหมดเลย เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าคุณเข้า sell ตรงนี้ตามมันคุณก็ได้ของนะเห็นไหม แล้วคุณก็ไป ที พี ตรงนี้ถ้าเก็บยาวนะ แล้วเนี่ยไปจบที่ตรงนี้สองห้าแปดสองก็พอแล้วสำหรับ ดี วัน นะครับ อืม โอเค เคลียร์ มีคำถามไหม อืม ถ้ามันจอมันเละๆก็กด refresh ตรงนี้ อืม ง่ายไหม แล้วก็โล่งๆด้วยดูดูสบายตาด้วย แต่แนะนำนะ ลงทุนซื้อ iPad นิดนึง นะครับ เพราะว่า มือถือมันดูแทบไม่ไหวหรอกไอ้ dashboard เนี่ยมันก็บางแล้ว ถ้าจะดูมันต้องดูแบบแนวนอนอ่ะพลิกอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันถ้าจะเทรดจริง ๆ จังๆ นะ ลงทุนหน่อยเถอะ ซื้อ iPad สักอันนึง เอาไว้ดูใช้กับ เอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยว วี พี เอส ผมเสร็จแล้วก็จะมีระบบ Copy ผ่านเว็บ คือเรา prompt เอ ไอ ถามเสร็จใช่ไหมครับ ได้ได้คำตอบมาเนี่ย ได้คำตอบมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม test prompt ใช่ไหม อืม อ่ะผม test prompt มาเมื่อกี้เนี่ย คือคุณ Copy ตรงนี้เลย เอาก๊อปกันอย่างเงี้ย ถ้าอยากได้ชุด B ก็ก๊อปอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าเว็บ แล้วก็วางเข้าไปเลย ล็อก เอ็ม ดี โฟร์ เอ็ม ดี ไฟว์ ก่อนยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วมันก็จะ pending ให้ตามนี้หมดเลย ง่ายไหม หรือถ้าเกิดคุณจะเอาแค่ส่วนนี้คุณก็ก๊อปแค่ตรงนี้ คือ copy กันอย่างนี้เลย copy เสร็จเอาจาก ChatGPT ก็ได้ แล้วก็ไปวาง จะมีคำศัพท์อะไรพี่เลนพี่เลนไม่สนใจไม่เป็นไร ผมแก้ให้เลยผมดักคำให้หมดแล้ว คุณจะก๊อปแต่ผมจะมีpattern ในการก๊อปหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าก๊อปก๊อปไอ้นี่ก๊อปทั้งรุ่นก๊อปทั้งรุ่นก็ได้ แต่กำลัง test อยู่ คือคุณจะก๊อปหมดนี่เลยก็ได้ เนี่ยก๊อปอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลยเข้าไปมันก็จะวาง pending ให้หมดเลย โอเค แต่อันนี้ต้องใช้บริการ วี พี เอส จากทางผมเท่านั้นนะมันถึงจะใช้ได้ นะครับ แต่ว่ายังไง วี พี เอส มันต้องมีอยู่แล้วล่ะถ้ารัน เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะยังไงมันอันนี้เป็น option เสริมที่ทำมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวรอใช้ติดตามแล้วกัน โอเค ทวนกันใหม่นะครับหนึ่งดูเทรนด์ดูตรงไหน ดูตรงนี้ dashboard แดงเถื่ออย่างนี้ก็คือเทรนลงนะครับ ทุก time frame multi time frame ตั้งแต่ เอ็ม วัน ถึง Daily นะครับ ไม่เปลี่ยนไม่ว่าคุณจะเปิด time frame ไหนก็แล้ว แต่มันก็จะแดงเถื่ออย่างนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นดูทุก time frame นะครับ โอเค เห็นไหม แดงอยู่เลย เห็นปะ คือมันถ้ามันเปลี่ยนเทรนเนี่ยมันก็เขียวเองอะ่ะ เออแต่เทรนมันลงไง ทีนี้เรามาดูทองความแม่นยำของมัน แม่นมากแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองตอนตลาดเปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูดิ ดูในดูใน TradingView ใหม่ดิ ดูดู เอ็ม วัน ดิ อืม เป็นไงล่ะครับ จุดเข้า ที พี ที พี หนึ่ง ที พี สอง เอส แอล เป๊ะไหม ไม่ต้องบอกเลย ไม่ต้องบอกเลย เอส แอล ตรงไหน ที พี ตรงไหนเข้าตรงไหน ถ้าจะสวนนะ อืมโคตรเป๊ะอะ เป๊ะกว่าเดิมเยอะอะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ็ม ห้า มันให้ sell ซึ่งมันเลยจุดเข้าไปแล้ว มันก็ ที พี หนึ่งไปแล้ว ถ้าเป็น เอ็ม สิบห้า ก็ อันนี้ทองนะ อืมแต่ว่าไม่มี dashboard เพราะตลาดไม่เปิด อ่านค่าไม่ได้ เห็นปะ เห็นอะไรปะ ชน Fibo ร้อยเว้ย แจ้ง sell เว้ย เอส แอล เว้ย ลงเว้ย แต่จุดเข้ามันอยู่ตรงนี้ สี่ศูนย์หกเก้า ก็ได้ของอยู่ดี ก็ ที พี สี่ศูนย์ห้าห้า ก็พันห้าร้อยจุด ก็อ้วนตาบเหมือนกัน ดูง่ายขึ้นไหม แล้วก็กรอบสีแดงสีเขียวนี่ก็คือแนวรับแนวต้าน trend line ก็คือ trend line ตีขึ้นตีลง แล้วก็มี อี เอ็ม เอ ส่วนในกล่องนี้เขาเรียกว่า ไอ ซี ที Q Zone ก็คือกรอบเวลาที่ฝรั่งเขาเทรดกัน อันนี้คือกรอบเอเชียก็คือเวลาที่เอเชียเขาเทรดกัน อันนี้ลอนดอนก็คือเวลาของลอนดอน ถ้านิวยอร์ก พี เอ็ม ก็คือเวลาของนิวยอร์ก พี เอ็ม ผมคงไม่ต้องแปลนะว่านิวยอร์ก พี เอ็ม คืออะไร คืออเมริกาเวลานิวยอร์ก พี เอ็ม แล้วก็มีนิวยอร์ก เอ เอ็ม โอเค เคลียร์ มีคำถามไหมครับ คิว แอนด์ เอ คลิปนี้จะไม่ยาว เดี๋ยวลง YouTube ให้ ง่ายไหม ระบบใหม่ ง่ายมาก แต่ก็ก่อนจะได้ก็หืดอ่ะ อืม เทรนมันลงอยู่นะ เดี๋ยวโทรดูเดี๋ยวดูทองวันจันทร์ ตอนนี้มันไม่วิ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะว่าตลาดปิด โอเค มีคำถามไหมครับ ไม่มี เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เนี่ยถ้ามา เอช วัน ใช่ไหม ถ้าคุณจะ buy ใช่ไหม มันโคตรเป๊ะอ่ะ คือมันบอกให้เลย อี เอ็ม เอ ขึ้นมาหน่อย โคตร make sense เลยอ่ะ สี่ศูนย์แปดศูนย์ เห็นป่ะ ดูจุดเข้ามันดิ โอ้โห ผมยังขนลุกเลย มันแน่น มันคือผมเปลี่ยน logic ใหม่หมดเลย มันก็เลยไม่บ้องแล้ว นะ เดี๋ยวรอดูวันจันทร์ตลาดเปิดทีหนึ่งนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ อะไรพวกนี้ก็คือเส้นเส้นต่างๆอ่ะ ถ้ามันโดนเส้นนี้มันก็เด้ง เส้นน้อยลงเยอะเลย แล้วก็ไม่งง แล้วก็ลื่น แล้วก็ดู clean ดูสะอาด ดูแบบ โอ้โห ดูแบบว่าไม่ต้องดูอะไรแล้วอ่ะ อืม อยู่ที่ว่าคุณจะพอใจคืออะไร จุดไข่ปลาก็คือเป็นสวิงครับ ก็คือมันเป็นตัวสร้างของกล่องสีเขียวสีแดง คือถ้ามันลงมาจุดตรงจุดตรงเนี้ย สังเกตดิ เห็นปะมันจะชนกับ Fibo ร้อยเห็นปะ จุดไข่ปลากับกล่องแดงมีเหมือนกันครับ ของคุณไม่มี เพราะว่าของคุณไม่ได้จะเวอร์ชันจ่ายตังค์ แต่ไม่เป็นไร ใช้กล่องของผมก็ได้ เพราะว่าผมก็ลอกมาจากจุดไข่ปลานี่แหละ แล้วเอามาสร้างกล่องนะครับ ก็คือถ้าเป็น เอ็ม ห้า เอ็ม วัน เนี่ยมันจะเห็นชัดมาก เนี่ยมันจะเห็นชัดเลยว่าราคาจะไปสุดตรงไหนนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม ห้า สุดตรงนี้ไหมครับ สุดกล่องแดงไหมครับ สุดไหมครับ สี่ศูนย์ห้าห้า แล้วเด้งไหมครับ เด้งครับ ทีนี้เด้งมาไหนครับ เด้งมาจุดกล่องเขียวนี่ไงครับ สี่ศูนย์เก้าหนึ่ง ก็หยุดครับ คือมันมีกล่องกล่องไม่กล่องนี้ก็กล่องนี้ ถ้าทะลุกล่องนี้ก็ไปกล่องนี้ ใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้เลย แต่มันไม่ใช่แนวรับแนวต้านนะ ผมบอกก่อนนะ มันเป็นระบบ ไอ ซี ที Q Zone นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะแม่นยำมากๆ ไม่มี repaint ด้วย คือแตะปุ๊บเด้งปั๊บ ไม่กล่องแดงก็กล่องเขียวเนี่ยนี่ เอ็ม ห้า นะ คุณจะเทรด เอ็ม วัน ยังได้เลย สบายมาก เพราะว่าคุณรู้จุดที่จะเข้าจะออก อ่า เอ็ม วัน มันตีกล่องไหมสีแดงเห็นไหมราคามาลงมากล่องเหนือกล่องแดงแล้วมันดีดไหม ดีดไหม ดีด ดีดขึ้นแล้วก็ลง แล้วไม่เลยกล่องแดงด้วยแล้วก็ดีดขึ้นตรงนี้มัน sideway ไงอ่ะดูภาพใหญ่ เป็นไง เป๊ะไหม ไม่ไม่เหนือกล่องบนก็กล่องล่างนี่แหละ ราคาที่มันจะไปอ่ะ แล้วมันประจวบเหมาะกับ trend line พอดี มันก็ขึ้นเลย ทีนี้ขึ้นเสร็จปึ้ง ก็มารอดูตรงนี้ ถ้ามันไม่ย่อลงตรงนี้ มันก็ทะลุมาตรงนี้ ถ้าทะลุกรอบนี้ก็ไปเกาะก็ไป ที พี สาม เลย แต่ถ้าเทรนมันแดงมันกดอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ต้องลง เพราะฉะนั้นจุดเข้าของคุณก็คือ สี่ศูนย์หกหก สมมุติถ้าตลาดเปิดนะ ง่ายไหม เอ็ม วัน นะ เอ็ม วัน นะ นี่ เอ็ม วัน นะ เทรด เอ็ม วัน ง่ายเป็นขนมอย่างนี้เลย เพราะว่ามี เอส แอล บอก มีจุดเข้าบอก Entry อยู่ตรง อี เอ็ม เอ เป๊ะ ไม่รวนเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่รวนแล้ว แล้วลื่นมาก ผมนั่งทำจนถึงหกโมงเช้าเนี่ยเพิ่งเนี่ยเพิ่งจะตื่นตอนเย็นเนี่ย อืม ข้อที่หนึ่งดูเทรนด์ซ้ายมือนะครับ ข้อที่สองดูจุดเข้าจุดออกจาก TradingView นะครับ ส่วน dashboard ขวามือบนนี้ผมว่าไปดู เอ็ม ที ไฟว์ จะแม่นกว่า เดี๋ยวผมก็ใส่ไปให้แล้วตาม request โอเค เคลียร์นะครับ ซูมนี้จะได้จบ คู่มือการใช้ TradingView RedHat SMC เวอร์ชันสิบเก้า Final ไม่ Final อ่ะเดี๋ยวมีต่อ เดี๋ยวเอา Elliott Wave เข้ามาให้อีก เดี๋ยวค่อยๆทำค่อยเติม คือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้พัก โอเค ติดซูมนะเฮียใครดูย้อนหลังแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ